สวัสดีครับ เข้ามาดูการปฏิบัติหน้าที่ของสภ.ปลวกแดงนะครับ เนี่ยตรงโค้งครับผม อันนี้เป็นโค้งวังตาผินนะ ครับ อันนี้เป็นโค้งวังตาผิน เนี่ยครับ ตรงโค้งเลยนะครับ ทางนี้จะเป็นโค้ง เป็นด่าน จะตรวจขันวินัยจราจร เนี่ยครับ สวัสดีครับ นี่ครับป้ายผู้ควบคุมด่าน นี่ครับ ดูนะครับ เป็นของสภ.ปลวกแดงครับผม ตั้งอยู่ทางโค้ง เนี่ยทางโค้งนะครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นไปก็จะเป็นสี่แยกไฟแดง ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดง โค้งวังตาผินครับผม เนี่ยขึ้นไปนี่ก็จะเป็นไฟแดงนะครับ ผู้ควบคุมด่านร้อยตำรวจเอกบุญส่ง แสงนะครับ เนี่ยครับ เป็นของสภ.ปลวกแดงครับผม ตั้งตรงโค้ง ตั้งตรงโค้งครับ ตรงข้างหน้านู่นก็จะเป็นไฟแดง เนี่ยขึ้นมานี่ก็จะเป็นโค้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สภ.ปลวกแดง เนี่ยครับ ไอ้สารวัตร สวัสดีครับไอ้ผู้ควบคุมด่านนะครับ เหรอทำไมไม่เอาป้ายสารวัตรขึ้นอ่ะ
ไม่อยู่ฝั่งนี้มันมีสลับกันเจ้ากองส่งอยู่ฝั่งนี้
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอแล้วกล้องนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้อยู่ใช่ไหมเป็นแบตเตอรี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
แบตเตอรี่อันนี้ของหลวงเลย
ครับผม <laughs> ครับ เนี่ยครับ สอบถามผู้รู้นะครับว่ากล้องแบบนี้ใช้ได้ไหม เนี่ยครับ ปื๊ดเข้ามาก็จะเจอด่านเลย เป็นของปลวกแดงครับผม ชมการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตรงขึ้นไปนู่นก็จะเป็น สี่แยกไฟแดง วังตาผิน ขึ้นไปนู่นก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงวังตาผินออกจากนี่มาก็จะเป็นทางโค้ง เนี่ยจะเป็นทางโค้งนะครับเห็นไหมสังเกตดูรถไหม รถจะโค้งเข้ามาแล้วก็จะมาเจอด่าน นะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ดูการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ของตำรวจสภ.ปลวกแดง ตั้งตรงโค้ง ข้างหน้านู่นก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ นู่นก็จะเป็นสี่แยกไฟแดง อันนี้สารวัตร ก็มาอยู่ที่ด่านอยู่นะ แต่ป้ายจะเป็นผู้กองผู้ควบคุม เนี่ยครับ รถติด รถติดมากนะครับ ตั้งตรงโค้งนะครับ
ไปไหนแล้วอ่ะ
เนี่ยตั้งด่านตรงโค้ง ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางโค้ง เนี่ยทางโค้ง สวัสดีครับ พอดีมองไม่เห็นแดดมันแสงมันเข้า คอมเมนต์นะครับ มองไม่เห็นคอมเมนต์ เนี่ยครับ ดูกล้อง กล้องตัวนี้น่าจะเป็นแบตตัวสีดำๆแต่ตัวนี้ไม่มีแบต ให้พื้นที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานครับผม อันนี้เขาเรียกอะไร
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวถ่ายเอกสาร
เนี่ยครับสภ.ปลวกแดงครับผม ดูนะครับตั้งตรงโค้งเลย ตั้งด่านตรงโค้ง เนี่ยครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เดี๋ยวก็จะเลิกแล้วประมาณ11 โมง
เป็นด่านตรวจขันวินัยจราจรเนาะ
หลังชั่วโมงเร่งด่วน
ครับผม
โมงเร่งด่วนก็ตามจุดก่อน
ด่านสภ.ปลวกแดงครับสวัสดีครับไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์เท่าไหร่มันหน้าจอมันมืด ตรงนี้จะเป็นโค้งนะครับออกโค้งมาก็จะเจอด่านเลยนะครับอันนี้เป็นแยก มาเตย ไอ้ขึ้นไปฝั่งนี้ก็จะเป็นแยกไอ้วังตะผินนะครับสี่แยกวังตะผิน เนี่ยครับ ตั้งตรงโค้งได้ด้วยเหรอ เนี่ยครับ เนี่ยจะเป็นตรงโค้งเนี่ยจะเป็นตรงโค้งนะ เนี่ยออกมา เลยโค้งมาก็จะเจอด่าน นู่นก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงเห็นไหม นู่นก็จะเป็นสี่แยกไฟแดง นะว14แล้วครับผม ครับ
ได้เวลาแล้ว
อันนี้สารวัตรเลิกด่านแล้ว นี่ครับ รถติด
ป้ายภาษีมันติดหน่อยนะรถอ่ะ
ฮะ
รถเอาป้ายภาษีติดหน่อยนะรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
มีพี่
มีแต่มันไม่ติด
ครับ
ครับไม่ได้
แล้วรถคันสีส้มๆนี่รถใคร ติดไหม
ไม่ทราบว่า
รถดาบเอ้ยอย่าว่าไม่ทราบสิ
รู้กว่ากันวินัยจราจร
เนี่ยรถดาบ
เตือนที่ไปไงตักเตือน
ครับผม
ติดด้วยแค่นั้นแหละ
ติดแล้วคันสีส้มๆเจ้าหน้าที่ขับขี่รถปฏิบัติงานนี่ติดไหมเนี่ย
เป็นการประกาศตักเตือน
แล้วรถคันสีส้มๆเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยเจ้าหน้าที่ขับขี่ปฏิบัติงานเนี่ย
ส่วนมากผมก็ว่ากล่าวครับ
ครับผม อันนี้เป็นรถเจ้าหน้าที่เลยนะไม่ติด เนี่ยครับ
ก็คงไม่มีอะไรเนาะ
ขอยุติการไลฟ์สดนะครับ สวัสดีครับ